Previously.
Overwatch 2 มาแล้วว่ะฮะอะไรนะน้ำตก2 Overwatch 2 มาแล้วอย่างนั้นเหรอ ป่ะปิดเกมนี้แล้วไปเล่น Overwatch 2 กันเถอะ Overwatch 2 เปิดให้เล่นแล้วนะครับ ด้วยความคิดถึงผมจึงได้โหลดเกมกลับมาเล่น หลังจากลองเล่นไปได้สักพักก็รู้สึก enjoy ไปกับมัน
สิ่งที่เห็นได้ชัดจากการเปลี่ยนแปลงเป็น Overwatch 2 นั้นคือการที่เหลือแท้งแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งทำให้ไม่เกิดอาการแบบฆ่ากันไม่ตายสักที หรือการที่เขาเรียกกันว่า Ghost Comp นั่นเองนะฮะ มีฮีโร่ใหม่เพิ่มเข้ามาให้เล่นมากมาย แต่ก็มีบางตัวหายไปจากเกมเหมือนกันนะฮะ เขาแก้บั๊กอยู่ นอกจากนี้ยังมีบางตัวที่ถูกนำออกไปไม่สามารถให้เล่นใน Rank Mode ได้ มีการนำโหมดบางโหมดในภาคเก่าออกไปและใส่โหมดใหม่เพิ่มเข้ามาแทน ตัวอย่างก็เช่นโหมดดันหุ่นนั่นเองนะฮะ เนื่องจากตอนนี้เกมเปิดฟรีแล้ว ไม่เหมือนกับภาคแรกที่ต้องซื้อถึงจะเล่นได้ คุณสามารถเข้าไปโหลดเกมและเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาท แค่เพียงสมัครสมาชิก Battle.net แล้วดาวน์โหลดตัว Battle.net Launcher มาไว้ในเครื่อง จากนั้นก็โหลดเกมตามปกติ ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เลย มาพบประสบการณ์การเล่นที่แตกต่างไปจากภาคก่อน ด้วยความสนุกที่เพิ่มมากขึ้น ดาวน์โหลดและพร้อมให้เล่นได้แล้วเลยตั้งแต่วันนี้